ครับ อะไรดีวันนี้ พูดถึงเรื่องของ ว่าทำไมกองทุนอสังหาจึงขึ้นดีกว่า เราย้อนไปก่อนว่าเงินเนี่ยมันต้องมีที่ไปนะฮะเงินพวกนี้จะเป็นเงินลงทุนที่ต้องการผลตอบแทนที่แน่นอนอย่างเช่นว่าเอาไปฝากนะฝากได้ดอกเบี้ย 2% เขาก็โอเคนะ 2% เขาก็โอเคถ้าเป็นเงินฝากนะครับ ว่าถ้าไปซื้อตราสารที่ไม่เสี่ยงอย่าง พันธบัตรรัฐบาลอย่างเงี้ยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 1.7% นะครับปกติก็ผลตอบแทนจากพันธบัตรรัฐบาลอยู่ประมาณสัก 3% นะฮะ ถึง 5% ประมาณนั้นก็พอใจละนะครับ แล้วก็ ต่อหลังจากนั้นมาไม่นานนะก็จะมีกองทุนอสังหาเกิดขึ้น กองทุนอสังหาเนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นไม่นานนะครับ จากเงินของอาหรับก่อนเงินเนี่ยมาจากอาหรับนะฮะอาหรับเนี่ยเป็นคนที่ขายน้ำมันและมีเงินเหลือเยอะมากนะครับก็เอาไปลงทุน เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ แต่ส่วนหนึ่งเนี่ยก็มีการมาตั้งกองทุนอสังหาริมทรัพย์โดยการ จัดการของ เขาเรียกคนที่ทำงานทางด้านเนี่ยนะครับที่เขาทำเป็นกองทุนอสังหาเนี่ย สำนักงานใหญ่ส่วนใหญ่อยู่ที่สิงคโปร์นะครับ แล้วก็ไปเอาเงินอาหรับมาแต่ตัวทรัพย์สินเนี่ยเขาก็จะไปดูตามประเทศต่างๆนะครับว่าประเทศไหนที่มีอสังหาริมทรัพย์ประเภทให้เช่า นะครับเขาก็จะตั้งกองมานะฮะ บ้านเราก็เกิดมาแบบหลายปีแล้วกองแบบนี้มันต่างกับบริษัทอสังหาริมทรัพย์บริษัทอสังหาริมทรัพย์นี่ไม่ถึงเหมือนกับซื้อมาขายไปให้กำไรจ่ายปันผลนะครับ แต่กองอสังหาเนี่ยมันเป็นลักษณะของ ได้ผลตอบแทนค่าเช่านะครับ ค่าเช่าที่มีผลตอบแทนที่แน่นอนครับการตั้งเขาใหม่ๆเนี่ยผลตอบแทนก็อยู่ประมาณสัก 8% 7% เราก็ได้ยินมาหลายกองนะ ของเซ็นทรัลพัฒนานะครับ จะมีกองใช่ก็มีกองอะไรอีกแล้ว กองที่ เป็น มี พวกนี้จะมีค่าเช่าทั้งนั้นเลยอย่างค่าเช่าเสาเนี่ยก็แน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมครับ ก็จ่ายกันแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ผลตอบแทนก็อยู่ที่สูงพอสมควรนะครับ คราวนี้ เงินมันไม่มีที่ไปเนี่ย ก่อนหน้านั้นมันก็จะไม่มีปัญหาอะไรแต่มีปัญหาตอนที่ญี่ปุ่นนะฮะเริ่มใช้นโยบายดอกเบี้ยติดลบ ไปถึงว่าธนาคารพาณิชย์เนี่ยถ้าเงินไปฝากแบงก์ชาติเนี่ยเขาจะต้องเสียค่าฝากนะฮะ แล้วก็ยุโรปก็เริ่มใช้นะฮะทำให้เงินเนี่ยก็คือต้องไหลออกนะฮะไหลออกจากธนาคารเนี่ยเงินสภาพคล่องเนี่ยไหลไปตอนแรกก็ไหลไปที่พันธบัตรรัฐบาล ก่อนนะฮะจนทำให้พันธบัตรรัฐบาลเนี่ยนะครับพวกนี้ถือว่าสินทรัพย์ไม่เสี่ยงนะครับเพราะเงินฝากประชาชนไปซื้อสินทรัพย์ไม่เสี่ยงเนี่ย ปรากฏว่า ผลตอบแทนมันติดลบ นะครับไม่มีไปไม่มีที่ไปก็ต้องหาที่มันปลอดภัยนะฮะ หลายๆหลายๆหลายๆกิจการนะอย่างบริษัทประกันชีวิตเนี่ยนะครับเวลาจะซื้อเอาเงินไปลงทุนเนี่ยประกันชีวิตเนี่ยจะเป็นบริษัทที่มีเงินเหลือเยอะมากนะครับแต่ไปลงทุนเนี่ยส่วนใหญ่จะถูกข้อกำหนดว่าจะต้องมีอสังหา backup ใช่ใช่ใช่เวลาถามว่าใครเป็นลูกค้ารายใหญ่สุดเลยของกองทุนพวกนี้ก็พวก บริษัทประกันชีวิตเนี่ยบริษัทประกันชีวิตต้องถือว่าเป็นสถาบันการเงินที่มีความมั่นคง มากที่สุดในบรรดาสถาบันการเงินทั้งหมดในโลกนะ ประกันชีวิตประกันภัยต้องถือว่าอ่อนแอสุดนะฮะแต่ธนาคารพาณิชย์ก็ถือว่าอ่อนแอนะล้มเมื่อไหร่ก็ได้ถ้าหนี้เสียนะครับ ภาคอย่างเงี้ยมันทำให้เงินมันไหลเข้ามาในตัวของกองทุนอสังหาเราดู CPN ก่อน CPN นี่ก็จะเป็นให้เช่า เป็นเชิงพาณิชย์ให้เช่า อะไรนะครับ ที่ค้าขายในห้างนะฮะ ก็ราคาสูงสุดเคยทำมาที่ 19.89 บาท ตอนนี้ขึ้นมา 19.20 บาทนะฮะ แล้วก็คิดว่าน่าจะขึ้นไปต่อได้อีกพอสมควรนะฮะ เพราะว่าถ้าไปเทียบยิวนะก็ยังจะสูงกว่านะฮะอันนี้ฝากนักวิเคราะห์ช่วยดูด้วยว่าผู้นี้ยิวเหลือเท่าไหร่แล้วนะครับ ผมว่าอยู่ประมาณ 5% นะฮะแต่ขณะถ้าเปรียบเทียบกับรัฐบาลเนี่ยของเราอยู่ที่ประมาณ 1.6 1.7 นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะขึ้นไป เพราะพวกนี้ก็ถือว่ามีความมั่นคงนะครับ ไม่ต่างกับไอตัวของพันธบัตรรัฐบาลเนื่องจากว่ามี real estate ก็คือตัวของ ทรัพย์สินนะ back up หมดเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่ายิวสัก 3% นะฮะตอนนี้ถ้า5ถ้ายิวขึ้นไป25 บาทเนี่ยถือว่าเฉยๆนะฮะ ถือว่าก็ยังดีกว่าเอาเงินไปฝากแบงก์ซึ่ง เงินฝากแบงก์มีความเสี่ยงนะครับเพราะว่าเราใช้ระบบประกันเงินฝากนะฮะ ถ้าแบงก์ล้มเนี่ยไม่ได้เงินคืนนะครับ มีความเสี่ยงก็อย่างเดียวอย่างถ้าเราดู ถ้าเกิดว่าคนถอยออกจากห้างมากๆอย่างเงี้ยอัตราค่าเช่ามันก็จะลดลง นะครับ ก็มีความเสี่ยงอย่างสมมติกองที่เข้าวันนี้เป็นกองของ โกเสียเจริญใช่ไหม เข้ามาเนี่ยก็จะเป็นอาคารสำนักงาน อันนี้ถ้าอาคารสำนักงานเนี่ยคนเช่าน้อย เนี่ยรายได้จากค่าเช่ามันก็จะลดลง และผลยิวนะมันก็จะไม่เป็นไปตามที่กำหนด นะครับ ใช่ สภาพคล่องตอนนี้มันมีนะเพราะว่าการ ใครถือแบบนี้มันก็ไม่ถึงว่าต้องคิดถือจนครบนะฮะต้องก็ไปดูให้ดีนะครับว่ากองมันไม่ได้จ่ายต้นคืนนะมันจ่ายเฉพาะ ผลตอบแทนต่อปีอย่างเดียว
กองแต่ละกองปกติมันกี่ปีนะมันจำไม่ได้แต่ละอันเดี๋ยวดู
เอาแล้วต่อแล้วแต่นะฮะปกติก็10 ปี
10 ปีก็หมดเลยเนาะลงทุน
สมุย อย่างสมุยก็30 ปีสมุยนี่หมดเลยนะฮะแต่บางกองก็ได้เงินต้นคืนนะ
อ๋อ บางกองใช่ไหมฮะต้องไปดู
ครับ บางกองก็ได้เงินต้นคืนด้วยนะครับต้องไปดูดีๆนะครับว่ามีอะไร
อ๋อ ว่าอายุของเขานานเท่าไหร่ใช่ไหมฮะ
ใช่แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะส่วนใหญ่ก็ความเสี่ยงมันต้องดูว่ารายได้ประจำที่คิดว่าได้ประจำเข้ามาเนี่ยมันได้เข้ามาจริงหรือเปล่านะฮะ
ค่ะ อ๋อแล้ว
อย่างพวกเสาโทรศัพท์เนี่ยอันนี้น่าจะได้แน่นอนถูกไหมครับ
ค่ะ
เสาโทรศัพท์เนี่ยจะได้ผลตอบแทนค่อนข้างแน่นอนนะครับ
อ๋อ
ถ้าเป็น สำนักงานให้เช่าเนี่ยมีโอกาสขึ้นลงตามสภาพเศรษฐกิจนะ สำนักงานให้เช่านะครับ
อืม ค่ะค่ะ
ถ้าเป็นห้างเนี่ยก็อันนี้ราคาไม่เคยลงนะ
พวกห้างนะฮะ
ไม่เคยลงเลยนะ
เออ
ห้างเนี่ยจะเป็นอัตราต่อตารางเมตรเนี่ยแพงสุดนะในการให้เช่าอสังหา
มันก็โกรทเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ใช่มันโตไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
ทั้งที่เศรษฐกิจไม่ดีราคาค่าเช่าในห้างเนี่ยมันจะไม่ลงแต่มันใช้วิธีเปลี่ยนผู้เช่า
ค่ะค่ะ
มันก็จะเปลี่ยนรายใหม่เข้ามาแล้วถ้าเราเดินไปห้างเซ็นทรัลเดอะมอลล์เราเห็นอันนี้หยุดใหม่ก็เปลี่ยนร้านใหม่เข้ามาสนองเนี่ยนะครับเป็นลักษณะแบบเนี้ย
แต่รายได้มันก็เสมอ เดี๋ยวร้านใหม่ อ๋อค่ะ เออ
ซึ่งผมคิดว่าตรงเนี้ยมันกำลังจะพักตัวพักหนึ่งเพื่อขึ้นไปทำนิวไฮ แล้วก็โอกาสที่
อืม
กองทุนอสังหาจริงๆผมแนะนำมาตั้งนานแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าคนที่ซื้อนะต้องเป็นนักลงทุนจริงๆไปซื้อแล้วก็ไม่ต้องไปดูมันนะฮะ
จะเอาแค่ผลตอบแทนคือปันผลต่อปี
แต่ที่สำคัญก็คือมันต้องเข้าใจให้ดีๆว่าไอ้ผลตอบแทนที่ได้มันได้มาจากตัวที่มีความเสี่ยงหรือไม่เสี่ยง
ค่ะ
มากตามภาวะเศรษฐกิจหรือเปล่าต้องดูดีๆนะครับ
เออ
อันไหนมีความเสี่ยงมากกว่ากันอย่างเงี้ยมันต้องดูให้ดีๆนะครับ
อืมอืม แต่ว่าอันเก่าอย่างเช่น BTS JIF นะคะที่เห็นนะคะ
ครับ
อืมที่แต่ว่าราคาต่ำอยู่อะตอนนั้นจอง12บาทหรือเปล่าตอนนี้11บาท50อืม
ตัวนี้ต้องดูรายได้มาจากอะไรฮะจะได้มาจากตัวของ
รถไฟฟ้า
รถไฟฟ้านะครับก็คือรายได้ค่าโดยสารนั่นแหละนะฮะ
อืม ค่ะค่ะ
นะครับซึ่ง พูดถึงคนที่ถือมาตั้งแต่ต้นถ้านับยิวมันก็โอเคนะ ยิวมันก็ยังคุ้มกว่านะยังสูงอยู่นะ
ค่ะค่ะ อืมใช่ใช่ BTS
ครับ พอรถไฟฟ้านี่รายได้ก็ไม่ได้ลดลงนะ
ค่ะ
ครับแต่ก็มีความเสี่ยงสูงนะในธุรกิจไฟฟ้าเนี่ย
อ๋อ ค่ะค่ะ
ถ้าเทียบกับอสังหาเนี่ยเพราะว่ารถไฟฟ้าจริงๆเนี่ยมันก็เป็นลักษณะของ สัมปทานสองก็คือว่ามันมีค่าเสื่อม
ค่ะ
มันมีค่าเสื่อมจากการที่ต้องเปลี่ยนรถเปลี่ยนอะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
และรายได้มันก็จะมาส่วนแบ่งมาจากรายได้รถไฟฟ้าถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่เขาก็จะกำหนดไว้แน่นอนนะครับ ว่าเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ กำหนดผลตอบแทนไว้อยู่ค่อนข้างแน่นอนนะครับ
อืม ค่ะรายได้นะคะที่คาดว่าจะได้อืมนั่นก็เป็นเรื่อง
ใช่ พวกนี้จะเป็น fix เลยตั้งแต่วันที่เปิดผลตอบแทนเท่าไหร่เนี่ยก็จะเป็นตามนั้นเลย
ค่ะค่ะ
นะครับ
อืม อ่ะ นั่นก็เป็นความรู้นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วในส่วนของกลุ่มประกันเองนะคะเงินมันเหลือเยอะนะคะ ก็สามารถเข้ามาซื้ออสังหาในรูปแบบของเขาเรียกกองทุนใช่ไหมคะพี่
ใช่ใช่ใช่
กองทุน
ใช่
หลบเข้ามา
มันเป็นข้อกำหนดเลยนะครับว่าถ้าจะลงทุนเนี่ยหรือจะปล่อยกู้เนี่ยต้องมีอสังหาริมทรัพย์เป็นหลักประกันหมดเลย
ค่ะ เออ
ก็ค่อนข้างเพราะว่าเงินประกันเนี่ยเป็นเงินของเขาเอาชาวบ้านเขาไปเก็บไว้นะ
ค่ะใช่ใช่
แล้วก็ถ้าจะลงทุนเนี่ยก็จะต้องไปลงทุนที่มันมีไม่มีความเสี่ยงความเสี่ยงต่ำสุดนะฮะ
ต้องป้องกันความเสี่ยง อืม
ส่วนใหญ่บริษัทประกันก็ถือพันธบัตรรัฐบาลนะฮะ
ค่ะค่ะ
คราวนี้พอพันธบัตรรัฐบาลมันมีปัญหาไงฮะคือมันไม่มีผลตอบแทนไม่ใช่บ้านเรานะครับบ้านเราก็ต้องถือว่ายิวต่ำมากขนาดนี้นะครับ
ต่ำ อือฮะ
ถ้าเราจำได้มา 2-3 ปีที่แล้วมันก็อยู่ที่ 3.5% นะ
ค่ะ
ตอนนี้มันลดลงมาครึ่งเลยนะเหลือ 1.7 นะใช่ไหมฮะ
อืมค่ะค่ะ
ลดมาเยอะมันเงินมันก็ต้องมีที่ไปนะ
อืม
อันนี้ถามว่าในภาพแบบนี้แล้วทำไมเงินมันไม่เข้าหุ้นนะ
ค่ะ
คือหุ้นน่ะมันเป็นภาพที่ มันต้องการแบบว่า
ภาพคล่อง
มันเกิ ดเงินเฟ้อนะหุ้นเนี่ยถ้าจะขึ้นดีนะแต่เศรษฐกิจต้องเกิดเงินเฟ้อต้องมีการเติบโตของเศรษฐกิจมีเงินเฟ้อนะครับแต่วันนี้มันกลายเป็นแบบว่า
อืมอืม ค่ะ
มันไม่ใช่เงินเฟ้อมันเงินฝืดนะฮะ
ค่ะค่ะ
พอเงินฝืดเนี่ยบริษัทส่วนใหญ่ในตลาดหุ้นเนี่ยนะครับ มันต้องการ demand
ค่ะ
คือแรงซื้อคราวนี้พอแรงซื้อไม่มีนะฮะภาคเนี่ยเราดูว่าไอ้ส่วนใหญ่ทั้งโลกเนี่ยปัญหาขนาดเนี้ยมันอยู่ที่เงินเนี่ยไปกระจุกตัวอยู่กับคนรวยหมดเลย
ค่ะ
นะครับส่วนคนที่เป็นชั้นกลางชั้นล่างเนี่ยก็จะ ไม่ค่อยมีเงินนะฮะมันทำให้แรงซื้อในภาพรวมนะครับฝั่ง demand เนี่ยมันหายไปเยอะนะครับมันก็กลายเป็นฝั่ง
อืม
oversupply เนี่ยตลาดหุ้นเนี่ยขึ้นยากนี่ตลาดหุ้นวันนี้ที่ยืนอยู่ได้นะครับ PE
ค่ะ
20 บาทเนี่ยมันเกิดจากการฉีด QE ของหลายๆประเทศออกมานะ ไม่งั้นราคาหุ้นเราอาจจะเห็นตอนนี้
ค่ะ
SET Index ก็จะอยู่ที่800แล้วก็ได้
อืม 800
นะครับเพราะยิวที่ไม่แน่นอนที่สุดก็คือยิวที่เกิดเงินปันผลเนี่ยของบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหุ้นเนี่ยจะไม่แน่นอนเลยถ้าสภาวะของเกิด oversupply
ค่ะ
เหมือนคนมาแข่งกันผลิตแข่งกันขายเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นผลดีกับบริษัทที่ในตลาดหุ้นเลย
อืม อื
นะครับสมมุติว่าถามว่าแล้วกระทบธนาคารไหมกระทบ
ม ค่ะ
ธนาคารนะฮะมีผู้ประกอบการ20รายแล้วต้องมาแข่งกันลดราคาเนี่ยสุดท้ายมันก็ต้องมีสมมติ10รายมันต้องเสียหายเนี่ยแบงก์ก็จะมีปัญหาเรื่องการสำรองมันจะตามมาเป็นระลอกนะฮะ
อืม
ตอนนี้มันแค่จุดเริ่มต้นแค่นั้นเอง
ลูกโซ่ เป็นลูกโซ่
ใช่
อืม
ใช่เพียงแต่ว่ารอบเนี้ยมันไม่เหมือนที่เคยเกิดเมื่อในอดีตนะฮะ
ค่ะ
มันเกิดจากการที่ จริงๆคนมันตกงานอยู่แล้ว นะครับเพราะเทคโนโลยีมันทำงานนะฮะ
ค่ะ
อยู่นะครับมันเกิดจากมันไม่ได้ขาดแคลนปัจจัยในการดำรงชีพของมนุษย์ไง
ค่ะ
รอบเนี้ยเศรษฐกิจมันถึงจะเป็นการซึมมากกว่าที่จะลง นะครับเราอาจจะเห็นตลาดหุ้นยืนอยู่แบบนี้นะ2
อืม
ปีนะวิ่งวิ่งไปวิ่งมา 1,200 1,400 1,200 1,500นะไม่ยอมลง
อ๋อ เออเออเออ
นะครับแล้วสุดท้ายเดี๋ยวก็ถ้าแก้ปัญหาตรง oversupply ได้มันก็จะวิ่งขึ้นนะครับแต่ผมคิดว่าถ้านิสัยตลาดหุ้นไทยก็ต้องหลุด
ค่ะค่ะ
1,200 ไปก่อนนะครับ
ค่ะ
อีกสัก2 ปี3 ปี นะครับช่วงนี้เพราะฉะนั้นพอเรากลับมาเราอยู่ในตลาดหุ้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือขายเถอะนะฮะ
อืม
ถือเงินสดเถอะนะครับแล้วก็น้อยๆเล่นไปนะครับ
ค่ะ อืม
วันนี้เห็นมีเล่นกันอะไรมาตัวหนึ่งแรงๆนะฮะ
อืม
อะไรก็ไม่รู้
หุ้นอะไรพี่
ก็มีเห็นเล่นอะไรเน็ตนะไอเน็ตไหม
ไอเน็ต <laughs> หุ้นนี้รัฐบาลถือหุ้นนะไม่ใช่ไม่อะไรไม่รู้ไม่ได้นะ
แต่ผมได้ยินเขาเชียร์มานานแล้วนะ
มาเรื่อยๆเออ
เชียร์มานานแล้วเชียร์มานานแล้ว
รัฐบาลถือหุ้นด้วย
ใช่ ไอเน็ต
เอะพี่แล้วหุ้นทรูเป็นยังไงบ้างฮะตอนเนี้ยราคาเคาะ
เพราะว่า ทูผมให้เป็นเกรด investment นะ
ค่ะค่ะ
เป็นเกรดลงทุนนะราคาแบบนี้นะครับ
อ๋อ ฮะฮะ
นะตัว DTAC เนี่ยผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะผมเชื่อว่าคนจะประกอบการเนี่ยทรูเนี่ยพร้อมสุดเพราะว่าการที่เพิ่มทุนเข้ามาในลักษณะเนี่ยเป็นบริษัทที่สมบูรณ์พอสมควรแล้ว
ค่ะค่ะ อืม
นะครับแล้วก็ มีเครือข่ายมากสุดนะฮะเรื่องของอาวุธนะหรือเครื่องมือที่จะไปทำมาหากินตอนนี้ของทรูเนี่ยต้องถือว่ามีเครือข่ายที่สมบูรณ์สุดมากสุด
ค่ะค่ะ
นะครับมากกว่า AIS ด้วยนะครับ
ใช่ใช่ตอนเนี้ย
ส่วน DTAC ก็มีปัญหาในระยะสั้นๆนะครับของ DTAC นะฮะ
ค่ะ
ที่จะหมดอายุสัมปทานนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นนะผมคิดว่า True เนี่ยนะน่าจะเป็น เกรดลงทุนนะครับถ้ามีการเพิ่มทุนเข้ามาในระดับเนี้ย
ค่ะ
True จะมีโอกาสที่จะทำกำไรแล้วนะไม่ถือว่าพร้อมมีกำไรจากเงินปันผลนะฮะ
อืม ค่ะ เด็บเด็บ
ยิวอาจจะต่ำแต่ก็ราคาก็ถือว่าแถวๆ7 บาทต้นๆเป็นราคาที่เหมาะสม
อืม
สำหรับการที่จะถือลงทุนได้
ค่ะ
นะครับ
เห็นข้อมูลนักวิเคราะห์บอกว่า True อ่ะยังขาดทุนอยู่น่าจะได้กำไรปี61 63
แน่นอนฮะลงทุนเยอะๆก็ขาดทุนนะฮะแต่ขาดทุนเนี่ยต้องเข้าใจว่ามันไม่ใช่ว่าไม่มีเงินนะตัดนะ
ฮะฮะ ค่ะ
มันขาดทุนจากการตัดค่าเสื่อมของสัมปทานที่ได้มาเนี่ย3
ค่ะ อืม
อันเนี่ยนะ
ค่ะค่ะ
2 อันหลังเนี่ยนะก็ตัดค่าเสื่อมเป็นแสนล้าน
อืมค่ะ
นะครับ แสนล้าน16 ปีลองหารไปก็ปีหนึ่งประมาณสัก 5,000 ล้าน
อ๋อค่ะค่ะ
นะ 5,000 ล้านแต่ก
รายได้ที่เข้ามาต้องตัด
็ ใช่แต่การที่มันมีส่วนทุนเนี่ยมันทำให้ส่วนหนี้เขาลดลงไปเยอะมาก
ค่ะ
เดิมทูมีหนี้อยู่แสนล้านนะแล้วรอบแล้ว
ค่ะค่ะ
50,000 เนี่ยก็เคลียร์หนี้ไปก็เหลือหนี้อยู่ 50,000 คราวนี้เพิ่มทุนมาเนี่ยนะครับก็อาจจะทำให้หนี้ของทรูเนี่ยอาจจะหมดไปเลย มันยังไม่หมดแล้วมันมี2
อืม
ต่อ 1แต่ถ้าคิดจะเคลียร์เอาหนี้เอาไปเคลียร์นะฮะเงินบางส่วนมันต้องเตรียมไว้จ่ายค่าสัมปทานนะฮะ
เลือก 2ต่อ 1 ค่ะ ค่ะ
มันยังไม่ได้จ่ายเลยหรอกนะครับ หมายถึงว่ามีเงินอยู่เนี่ยมันเอาไปเคลียร์หนี้หมดไม่ได้เพราะว่าภาระของการจ่ายค่าสัมปทานเนี่ยไม่ได้จ่ายปีเดียวมันทยอยจ่ายทุกปีในส่วนของ
ค่ะค่ะ
cash flow นะฮะเพราะฉะนั้นในส่วนของทุนเนี่ยตอนนี้มันก็จะต้องมีอยู่มันหนี้สินมันก็จะต้องมีอยู่ ผมว่าประมาณสัก1 ต่อ 2นะ
ค่ะค่ะ
ประมาณนี้ debt to equity ratio ประมาณนี้นะครับ
อื
ประมาณ 2เท่าประมาณ2เท่า2เท่านี้น่าจะทำกำไรได้
ม
เพราะเดิม10เท่า
ทรูนี่ไปมากลับมาอยู่ที่6 บาทเหมือนเดิมเนาะ
ผมว่าเบสอยู่แถวๆนี้นะคิดถึงเรื่องของการลงทุนนะครับ
อืม อืมค่ะ
มาดูแล้วก็ไม่มีอะไรที่จะต้องลงทุนอีกแล้ว
ค่ะ
นะครับจบแล้วนะครับ
อืม
เคลียร์จบแล้วนะ
ค่ะค่ะ หุ้นสื่อสารเนาะก็เปลี่ยนโฉมหน้าไปเลย
เปลี่ยนเลยเปลี่ยน
อื ม อ่ะ
ก็ทู ก็ถือลงทุนได้
ถือลงทุนได้
ไปดูปัญหาข้างหน้าแล้วทูเนี่ยน้อยสุดแล้วนะ
เออค่ะค่ะ
แทบจะน้อยสุดแล้วถ้ากลไกของรัฐเป็นแบบนี้ใครจะมาก็ 75,000 เนี่ยนะ
อ่าใช่ใช่
ทูไม่ได้เสียเปรียบใครละ แอดวานซ์กล้ามาละ
อืม
75,000 กล้าไหมล่ะ
ไม่
ไม่กล้าก็ค้างอยู่นั่นแหละนะทูก็ไม่ควรไปเอาอะไรมาอีกนะ
อืม อืม
นี่ฝากบอกคุณสุประชัยด้วยไม่ต้องเอาอีกแล้วนะที่เหลือก็เหลือเฟือแล้วนะครับ
ค่ะทำให้มันคล่องกันแล้วกันเนาะไอ้ที่มีอยู่ในมือ
ได้ทำให้มันเดินให้มันกำไรแล้วกัน
flow อืมฮะ อ่ะก็ตลาดหุ้นไทยในช่วงก่อนสงกรานต์นี้เงียบไปเลยเนาะพี่
ผมคิดว่าการขึ้น 20 จุดการลง 20 จุดไม่ได้มีสาระสำคัญอะไร
ค่ะค่ะ
นะครับสำคัญก็คือว่ามันไม่ขึ้น มันไม่ลง
นั่น อ่า
สำหรับคนที่เป็นนักเล่นนะก็ต้องหาที่เล่นไป
เอ๊ะ ถ้าไม่ขึ้นไม่ลงมี product อะไรที่หากินได้ไหมพี่
เรายังแนะนำว่าในรับเหมายังโอเค
อ๋อ
นะครับเราคิดว่าหุ้นรับเหมายังขึ้นต่อได้อยู่นะ
มี story ใช่ไหมคะ
อีกตั้ง 5% อะไรเงี้ยนะ คือเงินมันไม่ได้ไหลออกนะคุณน้องนะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อหุ้นใหญ่มันไม่ขึ้นเนี่ยเวลาขายหุ้นใหญ่แล้วเนี่ยสถาบันขายหุ้นใหญ่
ค่ะค่ะ
รายย่อยขายหุ้นใหญ่แล้วมันก็ต้องไปเล่นหุ้นเล็กหุ้นกลางตามสภาพของมันนะ
อืม
เพียงแต่ว่า รอบเนี่ย มันต้องไปมันตัวที่ต้องหาหุ้นแบบมันต้องเจ๋งจริงๆอ่ะ
ค่ะค่ะอ่ะเดี๋ยวหาให้ ไปดูไอเน็ต
มันไม่ขึ้นแบบ
ไปดูไอเน็ตสิคะพี่ว่ามันเป็นยังไงอะตะลุมบอลกันมาละ
ถ้าถึงรอบนี้ก็อยู่ในคลื่น3นะครับ
ไอเน็ตไปดูนะคะคุณผู้ชม
3นะครับเดี๋ยวดูว่าสร้างหัวไหมนะครับ ระบบของเราก็ ไอ้เนี่ยถ้าจะขึ้นเนี่ย limit เนี่ยก็ขึ้นได้ต่อได้อีกเยอะพอสมควรนะฮะแต่อยู่สำคัญว่าตรงเนี้ยนะครับสร้างหัวไปไหมนะฮะ ถ้า volume น้อยเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าจบแค่3คลื่นนะ
ค่ะ
โอ้เคยเทรดเป็นพันล้านเลยเหรอ
เยอะนี่นี่หูหนาแน่นหนาแน่น
ก็เราลองดูแล้วกันนะครับว่ารอบนี้มีโอกาสขึ้นต่อไปได้อีกไกลเลยนะครับเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
เมื่อวาน volume มากกว่าพันล้านนะ
อืมใช่ใช่
เมื่อวันศุกร์นะครับ volume เป็นพันล้านนะครับ volume ก็ใกล้เคียงกับที่เดิมที่ทำไว้ที่ 3.76 บาทนะ
ตอนนั้นเท่าไหร่คะ
ตอนนี้ 6 บาท
เออ
ตัวนั้นก็พันล้านนะ
อ๋อ
ทำวอลุ่มไปพันล้านเหมือนกัน
ตอนนี้ก็ไฮนะ7 บาทเลย
ใช่ก็ถือว่า
โอ้โหกลับมา10 บาท
ยังขึ้นไปแต่ในระดับวันนี้นะระดับวันนี้นะเป็นระดับที่ไม่ควรเข้าไปไล่ซื้อ
ค่ะ
เป็นลักษณะของเป็นเขา นะครับ
อืม
มีโอกาสที่จะติดดอยชั่วคราวได้นะ
ดอย เออระวัง
แต่ไม่ใช่ดอยถาวร
ค่ะค่ะ
นะครับ
อีกตัวหนึ่งนะคะเจตแบกหุ้นที่เพิ่งเข้ากระดานเนี่ยจะกลับมาเล่นไหมเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอะ
เจเลยนะฮะ
JTB ใช่ JTB ฮะ GTB
J
GG
G
GTB วอลลุ่มมันเป็นยังไงฮะพี่ดูเทรนด์วอลลุ่มมันเนี่ย
G T เดี๋ยวนะครับ
หุ้นเข้าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วฮะ
ว่าเข้าไปได้นะ เพราะว่าหุ้นสตาร์อยู่เนี้ยสุดท้ายค่อยๆขึ้นหมด
เนี่ยกำลังอยากเข้าอยู่อะพี่
ก็ผมว่าแถวนี้ไม่น่าจะมีความเสี่ยงนะ
<laughs> อ๋อค่ะค่ะ
มีตัวหนึ่งอะไรนะอีกตัวหนึ่งที่กำลังขึ้นอยู่ดีๆเลยตอนนี้
ซูเปอร์
อะไรนะ
ซูเปอร์ค่ะ
ซูเปอร์
ค่ะ
เห็นเมื่อเช้าเห็นมีข่าวพวก พลังงานทางเลือกมาอีกแล้วนะ
ใช่ใช่ค่ะ
ซูเปอร์ก็ไม่ได้มีอะไรนะไม่ได้ขึ้นอะไร
ก็ไม่ต้องไปเล่นอืมอ่ะไม่ต้องเล่น
ไม่มีอะไร ไม่มีไม่ไป มีหุ้นใหม่ตัวชื่ออะไรเอ่ย
อืม TPBI ที่ Thailand People B Boy I พูดอะไรไม่รู้
อะไรนะ TPBI ใช่ไหมหุ้นตัวนี้ดีนะ
เออน่ะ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 ขึ้นมา16 บาทเมื่อเช้าค่ะ
หุ้นตัวนี้ดี หุ้นตัวนี้น่า เดี๋ยวดูนะครับ
ตอนนี้ย่อลงมานะคะเมื่อเช้าขึ้นไฮเลย
เราแค่ดูว่า เวลามันลงอ่ะวอลุ่มมันหายไหม
เออ
หุ้นแบบนี้มันไม่ได้ขายได้ง่ายๆหรอกนะ
เพราะมันลากไปใช่ไหม
วันนี้มันย่อมาวันนี้มันเป็นวันที่ลากขึ้นมาแล้ววันนี้พอเป็นโดยอย่างนี้นะมันก็ต้องมีการย่อปรับฐานนะครับ
อืม
ให้ดูเวลาปรับฐานนะวอลุ่มมันลดลงหรือเปล่านะ ถ้าวอลุ่มลดลงหุ้นตัวนี้น่าจะโอเคนะ
ค่ะ
ถ้าคุณม่อนดูก็คือเข้ามาแล้วลงลงแล้ววิ่งขึ้นนะฮะหุ้นตอนนี้ใครหุ้นเข้าตลาดตัวนี้นะไม่แน่จริงนะ
ค่ะลง
ไปไม่รอดหรอก ติดเองหมด
ทิสโก้เจ้ามือเป็น <laughs> บริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้เป็น underwriter
อ๋อถ้าทิสโก้เป็นนะเขา ก็มีกองถืออยู่แล้ว
เออพวกนี้กองถือ
นะกองถือแล้วก็ไปดูผลประกอบการแค่นั้นเอง
ค่ะเข้ามาน้อยนะ100
นะครับ
ล้านหุ้นเองนะราคา10 บาท 8
แต่เข้ามาเท่าไหร่ไม่สำคัญสำคัญว่าไม่ใช่หุ้นปั่นแน่นอนอันที่สองก็คือต้องไปดูผลการดำเนินงานดีๆนะฮะไปดูกำไรอ่ะกำไรบริษัทพวกนี้น่าจะดีนะครับ
ค่ะ อืม
เขาจะซื้อสูงกว่า กำไรที่ควรจะเกิดขึ้นอย่าง PE สัก 50 อะไรเงี้ยไม่ได้นะครับ
10 ค่ะค่ะ
เขาจะควบคุมกำไรอยู่แถวๆเนี้ยนะครับ
อืม
PE สัก20ไม่เกินนะ
ตัวนี้ใช่ไหมฮะ อืมเป็นพวกส่งออก
เป็นพวกหุ้นลงทุนนะ
ส่งออก ก่อสร้างโรงงาน
ก็พักผ่อนมันก็ได้นะครับ เล่นมาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับผมมองว่าคีพีของตลาดหุ้นมันหมดแล้วล่ะ
อืม <laughs>
ก็รอจริงแม้กระทั่งการเล่น ผมว่าตัวของ การเล่น TFEX นะครับหรือว่า Single Stock นะผมว่าก็ยังได้อยู่นะต้องดูเป็นรายตัว
Single stock ใช่พี่ตัว
นะครับ
ITD เล่นเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอ่ะ
แต่จะเป็นพุทธซะส่วนใหญ่
วันจันทร์ออกเลยลูกนี้เก็บไว้นะเยอะๆเลย
ดูงี้ไง
ITD Single Stock Future
คือมันยากมันยาก
มันมา 7.5 บาทเลยล่ะค่ะ
พอตลาดมันไม่มีเทรนด์แล้วหุ้นพวกนี้เล่นมันยาก
ตอนนั้น7 บาท 15
ใช่
ตัว ITD Stock
ไม่ง่ายไม่ง่ายไม่ง่ายตลาดหุ้นตอนนี้หากินไม่ง่ายนะฮะหากินค่อนข้างยากนะครับ
เออ
ต้องแบบว่าควบคุมตัวเองนะครับ
อ๋อเจ๋งว่ะ
ควบคุมตัวเองมากลงอย่าไป short เด้งถึง short นะครับ
อืม
ขึ้นอย่าไป long นะลงแล้วถึง
ค่ะ
long นะฮะทำนองเนี้ยนะฮะ
Single Stock Future ใช่ไหมฮะ
ทุกตัวเลยเหมือนกันหมดเลยนะครับ
ตัว DW
ตราสารตัวนี้ผมว่าเจ้าเคี่ยวมา
เจ้าเป็น
ไม่ได้แจกเงินเจ้าไปแบบว่าไม่ได้ปกติ ในเกมของเจ้าเนี่ยเจ้าก็จะแจกเงินจนกระทั่งเราแบบเหลิงละเลงถูกไหมฮะ
อ๋อ
แล้วเราก็ไปติดหุ้นข้างบนแต่รอบนี้เจ้าไม่ได้ทำแบบนั้น
ค่ะ อ๋อ
นะครับคือเจ้าก็รู้เก้าก็ไม่กล้าทำเหมือนกันเนี่ย
เจ้า ก็ดีนะรายย่อยเดี๋ยวนี้มีความรู้เยอะขึ้น
กลัวแจกตัวเองติดเองไม่ใช่เจ้าก็รู้ว่ารายย่อยไม่เหลือไม่กี่คนหรอกนะฮะ
อืม
เหมือนกับคุณม่อนจะผลิตของไปขายที่ภาคใต้อะมีแต่สวนยางใช่ไหม
ค่ะ
คุณม่อนจะเอาอะไรไปขายอะก็รู้ว่าราคายางตกใช่ไหม
อืมขายไม่ออก
เหมือนกันเหมือนก็หุ้นเนี่ยเอาเข้ามาในตลาดแล้วก็รู้ว่ารายย่อยติดหุ้นหมดแล้วอ่ะ
อืม ค่ะ
ติดกันเต็มเลยกี่ตัวตอนปี56อ่ะ10 บาทเหลือบาทนึงอะไรเงี้ย20เหลือ5บาทอะไรเงี้ยติดกันรุนแรงอ่ะนะครับ24ตังค์เหลือ3ตังค์เงี้ยนะฮะ
อืม ค่ะค่ะ อืม
เจ้าก็รู้ว่านะฮะ
แต่ถ้าเป็นพวกหน้าใหม่เข้ามาแล้วพี่แบบหน้าใหม่ที่มีตังค์เอ๊ะ
ถ้าเจ้าจะ โอ้ หน้าใหม่ 50,000 แสนผมเปิดบัญชีรู้
อ่า เนี่ยเปิดบัญชีกันเตรียมพร้อมแล้ว
ไอ้หน้าใหม่ที่ปี56เนี่ยมันหน้าใหม่แบบ20ล้าน50ล้าน100ล้านเนี่ย แต่หน้าใหม่เนี่ยมันเปิด50,000 แสนนี่ไงมันย่อยมากไง
อ๋อ
ถูกไหมครับยากมากนะฮะ
อืมอืมมันไม่ใช่หน้าแบบ100
มันย่อย
ล้านอัพเหมือนสมัยก่อนนะเนาะ
ช่วงนั้นจะเป็นผู้ประกอบการที่เศรษฐกิจมันดีคนก็มีเงิน
อันนี้แบบพวกนักลงทุนนักศึกษาพวกอะไรเงี้ยเนาะที่จะเข้ามาเรียนรู้การลงทุน
โอ้ยอย่างมากก็แสนหนึ่งเหมือนกันเนี่ยนะฮะ
อืม
พ่อรวยหน่อยก็ล้านหนึ่ง
ค่ะค่ะ
ไม่ได้มากกว่านั้นหรอกนะฮะไม่
อืม
เขาเรียกว่าเหยื่อไม่ค่อยมีทาง
พวก trader หน้าใหม่ๆอะนะแบบหน้าละอ่อนละอ่อนใสๆอืม
เร็วด้วยพวกนี้เร็วพวกนี้เร็วด้วย ใช่เร็วด้วยเล่นเร็วด้วยนะฮะใช้เทคนิคเลยแล้วเล่นเร็วด้วยนะฮะ
อืม อ่า
กินยากนะกินยากคือเงินไม่มีแล้วอย่างนี้
เห็น เห็นบางโป๊กเขาจะหากินกับรายย่อยแสนบาทล้านหนึ่งเนี่ยเขากำลังดัน
ไม่คุ้มหรอกนะฮะต้องหากินรายย่อยประเภท100 ล้าน จริงๆคุณว่า
เออ
จริงๆประสบการณ์ผมไม่มีทางหรอกใครย่อยยับพวกนั้นเนี่ยไม่มีประโยชน์
เออเห็นพวก มีแบบ เขาเรียกว่าให้เทรดฟรีมันเกิดอะไรอย่างเงี้ยไม่คิดค่าคอมพวกนั้นน่ะเออพวกสบายสบายโตะอะไรอะไรน่ะ เราอยากได้หลายย่อยย่อยเปิดสักหมื่นสองหมื่น
มันไม่ผมไม่ได้ว่าใครนะ
ค่ะ
ก็มีหลายค่ายที่ทำแบบนี้นะครับบางค่ายก็โฆษณาบอกว่าช่องเดียวก็กำไรนะฮะ
ค่ะ โอ
ผมว่ามัน้ไม่สร้างสรรค์หรอก
ฮะฮะ
คือมันไม่ได้สร้างสรรค์บอกคุณเล่นเขาคุณเชียร์ให้เขามาเทรดเหมือนกับคุณเป็นเจ้าของบ่อนนะช่องเดียวก็กำไรเนี่ยคุณไม่ได้สร้างอะไรให้มันสร้างสรรค์ระบบของการลงทุนหรอก
อืม อืมอืม อืมอืม
แต่คุณทำไปเถอะนะครับตามวิธีการของคุณนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
มันไม่สร้างสรรค์
อืม
จะลงให้มันก็ทำให้ช่วยให้มีสภาพคล่องนะครับ
ค่ะค่ะ
ก็ทำไปนะฮะทุกคนมีสิทธิ์ทำนะครับ
ค่ะค่ะ
ต้นทุนก็ไม่มีก็ทำไปมันจะได้มีทางเลือกให้กับคนเยอะๆนะครับในความคิดเห็นของผมนะครับ
ค่ะใช่ใช่
แต่ถ้าถามว่าการเอาค่าคอมมาเป็นช่วงจูงใจนะครับ
อืม
ในการที่จะพอคุณค่าคอมถูกคุณก็ไม่มีคอร์สที่จะไปสอนหนังสือเขาทำอะไรให้เขาหรอกใช่ไหม แบบนี้คุณก็ทำไปในแง่ของผมเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ได้สร้างสรรค์นะฮะแต่คุณทำไปเพื่อการอยู่รอดของคุณหากินของคุณนะคุณทำไปเถอะนะครับ
อืม อืมอืม ค่ะก็เป็นเทรนด์
เราก็เห็นว่าเป็นทางเลือกหนึ่งของนักลงทุนนะครับทำเลยเชิญนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ผมก็ไม่เห็นมันโตอะไรนะมันก็ไม่โตนะ
ค่ะค่ะ
วอลุ่มก็ไม่ได้โตอะไรมาดีสร้างสรรค์นะ
ก็เห็นเด็กรุ่นใหม่แบบ
ก็ไม่ได้โตนะ
เทรดพอร์ตไม่ถึงล้านแบบโอ้ยเริงร่ากันจังเลยแบบอืมก็เห็นนะตลาดหุ้นไทยสมัยนี้
ผมก็ชอบนะครับยิ่งมีคนไปเล่นแล้วเสียมากๆเนี่ยเพราะลูกค้าผมส่วนใหญ่ก็กลับมาที่ผมเนี่ยเป็นคนที่ลูกค้าใหม่ๆมาที่ผมนี่ผมไม่ชอบเลยนะคุณม่อน
ค่ะ ค่ะค่ะ
ชอบคนที่ไปเทรดมาแล้วแล้วผิดพลาดมา
อืมอืม
ลูกค้าผมส่วนใหญ่จะเป็นพวกที่ไปผิดพลาดมาก่อนแล้วจากค่าคอมถูก
ค่ะ เออ
แต่ก็ไม่ยอมจ่ายผมที่ค่าคอมแพงแต่กำไรอ่ะ
อืม อืมอืม
ผมชอบลูกค้าแบบนี้ผมชอบให้คนสร้างให้คนเสียหายเยอะๆอ่ะ ผมจะได้มีลูกค้าเยอะไงคุณม่อนจะมีคนสัมมนาเราเยอะๆเข้าใจไหม
อดีต ค่ะค่ะ
เราไม่เคยไปว่าคนพวกนี้เลยนะเขายิ่งทำไทยนะ
เออ
เราก็ยิ่งมีลูกค้ามากขึ้นเท่านั้นอันนี้เป็นเรื่องการตลาดของเราเลยนะฮะ
ค่ะ เออ ค่ะค่ะ
เพราะว่ามีใครที่จะทำแบบเราเนี่ยยากที่จะทำได้
ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วตลาดมันก็มีวิวัฒนาการแต่ว่า ส่วนหนึ่งก็ดีใจที่ได้เข้ามาอยู่ในวงการเกือบ5-6 ปีแล้วทำให้นักทุนรายย่อยมีความรู้เยอะๆนะคะ
คุณม่อนลองย้อนไปนะครับการทำอะไรที่ถูกต้องเนี่ยมันไม่ใช้เวลาเนี่ยทำไมคนไม่ทำแบบเรา
ก็ ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะว่ามันทำยากอย่างผมทำนี่มัน10 ปีแล้วนะ
ฮะฮะ
ถ้าใครจะเลิกทำแบบผมก็ต้องนับหนึ่งวันนี้แล้วก็ไปอีก10 ปีนะ
อ่าต้องทนอีกสัก10 ปี
ใครจะจัดสัมมนาแบบคุณม่อนแบบเนี้ยมันก็ต้องย้อนไปอีก 4-5 ปีถึงจะเดินมาเท่าคุณม่อนนะ
ฮะ ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
เพราะอะไรเขาต้องการอะไรที่วันนี้เดี๋ยวนี้กินได้จบวันนี้นะ
อืม อืม อืมอืม
ซึ่งถ้าจะทำแบบผมเนี่ยว่าจะสร้างค้าขึ้นมา แล้วก็ทำให้เราอยู่รอดได้
ค่ะ
5 ปีนะ
อืม
5 ปีแรกนี่ไม่มีอะไรกินนะบอกก่อน
ใช่ใช่ใช่
นะครับยากมากการทำอะไรที่ถูกต้องเนี่ยค่อนข้างที่จะยากแต่พอได้แล้วเนี่ยมันจะโตไปเรื่อยๆนะครับผมบอกเลยครับลูกค้าผมเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะเออได้
ใครที่หัดเล่นหุ้นใหม่ๆไปเปิดที่อื่นก่อนเลยนะครับ
ค่ะค่ะ อืมเนาะไปเป็น อะไรสักอย่างก่อนไหม
ไปเรียนรู้ว่าสิ่งที่ผิดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาแบบว่าจริงๆที่ถูกเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
เออ
เป็นธรรมชาติของตลาดหุ้นอยู่แล้วนะครับ
เออ เออไปเป็นแบทแมนหรือซูเปอร์แมนกันปะ
เป็นทำนอง ใช่ใช่
ค่ะเอาให้ดังระเบิดเถิดเทิงเลยได้ค่ะขอบคุณมากนะพี่นิพนธ์
ครับผมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะก็เป็นรายละเอียดของการลงทุนนะคะสำหรับข้อมูลการลงทุนนักลงทุนก็ต้องบอกได้ว่าต้องเรียนรู้กันเยอะๆนะคะเพราะว่ามันไม่มีอะไรที่จะสำเร็จได้วันสองวันนะคะต้องหนึ่งถ้าเราไม่มีตังค์ก็ต้องลงทุนความรู้ต้องลงทุนกับเวลาเพราะว่าการลงทุนจริงๆแล้ว เวลาจ่ายตังค์ง่ายแต่เวลาทำกำไรมันยากนะคะค่ะก็ติดตามหาข้อมูลการลงทุนไปเรื่อยๆจนตอนเย็นเจอกันนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมนักลงทุนไปเพียงแค่นี้สวัสดีค่ะ